ขั้นตอนการนำส่งต้นฉบับหนังสืออนุญาตของผู้ขออนุญาต ให้ผู้ขออนุญาตเข้าระบบ โดยใส่ username password ที่กรมการค้าภายในให้ไว้ หลังจากนั้นให้กดเข้าสู่ระบบ ไปที่เมนูแจ้งขนย้ายสินค้า กกร.ฉบับใหม่ เลือกสินค้าที่ต้องการนำส่งต้นฉบับ เลือกเมนูติดตามตรวจสอบ คำขออนุญาตจะขึ้นสถานะรับสินค้าเรียบร้อย หลังจากนั้นให้ไปที่ดำเนินการกดนำส่งต้นฉบับ ตรวจสอบข้อมูล ชื่อ นามสกุล เลขที่บัตรประจำตัวประชาชน ลายเซ็นของผู้รับปลายทาง ผ่านหน้าจอมือถือ และตรวจสอบต้นฉบับหนังสืออนุญาตที่ผู้รับปลายทางได้สแกนรับสินค้าแล้ว จะมีวันที่และเวลาและชื่อผู้รับสินค้า หลังจากนั้นให้ผู้ขออนุญาตตรวจสอบยานพาหนะที่ใช้ในการขนส่งเมื่อถึงปลายทาง ถ้าตรงกับที่ได้ขออนุญาตไว้ และข้อมูลทุกอย่างครบถ้วนถูกต้องให้กดนำส่งต้นฉบับ สถานะในคำขออนุญาตจะขึ้นเป็นแจ้งปิดงาน เพื่อให้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดปิดงานต่อไป